รองศาสตราจารย์หริรักษ์ชี้เหตุก้าวไกลเดินหน้ายกเลิก112 24 ตุลาคม 2565 รองศาสตราจารย์หริรักษ์สูตบุตร อดีตรองอธิการบดีฝ่ายบริหารบุคคล มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โพสต์เฟซบุ๊กหริรักษ์สัตบุตรว่า พรรคก้าวไกล วงเล็บคณะก้าวหน้า ได้ประกาศชัดว่าหากได้เป็นรัฐบาลจะดำเนินการให้มีการออกหมายนิรโทษกรรมผู้ต้องโทษคดีการเมืองและคดี 112 และจะให้มีการแก้ไขมาตรา 112 ด้วย จับโป๊ะก้าวไกล อดีตรองอธิการบดีธรรมศาสตร์แฉเหตุแก้ 112 รองศาสตราจารย์หริรักษ์ชี้เหตุก้าวไกลเดินหน้ายกเลิก 112 24 ตุลาคม 2565 รองศาสตราจารย์หริรักษ์สูตบุตร อดีตรองอธิการบดีฝ่ายบริหารบุคคล มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โพสต์เฟซบุ๊กหริรักษ์สัตบุตรว่า พรรคก้าวไกล วงเล็บคณะก้าวหน้า ได้ประกาศชัดว่าหากได้เป็นรัฐบาลจะดำเนินการให้มีการออกหมายนิรโทษกรรมผู้ต้องโทษคดีการเมืองและคดี 112 และจะให้มีการแก้ไขมาตรา 112 ด้วย การที่พรรคก้าวไกลประกาศเช่นนี้ชัดเจนว่ากำลังใช้ยุทธศาสตร์แบบโฟกัสคือเลือกเน้นกลุ่มคนที่ไม่เอาสถาบันพระมหากษัตริย์และกลุ่มคนที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่สนใจกับคะแนนเสียงของคนที่ยังเห็นความสำคัญและยังเคารพรักสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะคงคำนวณแล้วว่าคนกลุ่มแรกมีมากพอที่จะทำให้เขาได้เข้าร่วมเป็นรัฐบาลหลังการเลือกตั้งครั้งหน้า การคำนวณของพรรคก้าวไกลจะถูกต้องหรือไม่จะต้องคอยติดตามดูผลการเลือกตั้งครั้งหน้าจึงจะทราบได้ ทันใดคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ออกมาแสดงจุดยืนชัดเจนว่าพรรคภูมิใจไทยไม่มีวันแตะต้องมาตรา 112 และจะขัดขวางคัดค้านจนถึงที่สุดต่อจากนั้นพรรคประชาธิปัตย์พรรคพลังประชารัฐก็เรียงหน้าออกมาประกาศจุดยืนเช่นเดียวกับพรรคภูมิใจไทยในขณะที่พรรคเพื่อไทยยังแทงกักคงจะกลัวไม่ได้คะแนนเสียงจากพวกที่ต้องการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์มีแต่ออกมาประกาศจะยื่นยุบพรรคภูมิใจไทยด้วยสาเหตุที่ใครๆก็รู้ว่ายากที่จะเป็นไปได้หากใช้ข้อกล่าวหาตามที่ประกาศคือเรื่องการหาเสียงหลอกลวงเรื่องกัญชาเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจการปกครองซึ่งผู้นำพรรคเพื่อไทยก็น่าจะทราบดีแต่ที่ทำเช่นนั้นคงเป็นเพราะต้องการจะทำให้สสเพื่อไทยที่กำลังจะย้ายไปอยู่พรรคภูมิใจไทยเกิดความลังเลบ้างเท่านั้น กลับมาที่พรรคก้าวไกล เคยลองคิดดูบ้างหรือไม่ว่า เพราะเหตุใดคณะก้าวหน้าและพรรคก้าวไกลจึงยังคงดึงดันไม่ยอมหยุด หรือแม้กระทั่งชะลอเรื่องความพยายามเพื่อแก้ไข หรือที่ต้องการจริงๆคือการยกเลิกมาตรา112 ยังคงพยายามต่อเนื่องและใช้ทุกโอกาสที่มีเพื่อที่จะทำให้สำเร็จให้ได้ คงเป็นไปไม่ได้ที่จะกัดแบบไม่ปล่อย เพียงเพราะมีความเห็นอย่างจริงใจว่าประมวลกฎหมายอาญามาตรา112 เป็นกฎหมายที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนเท่านั้น คงต้องมีจุดหมายอะไรมากกว่านั้น หลังจากการเลือกตั้งเมื่อปี 2562 เป็นต้นมา เราได้เห็นการต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ในรูปแบบต่างๆ จากนักวิชาการอิสระ อาจารย์มหาวิทยาลัย องค์การนิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัยต่างๆ ลงไปจนถึงระดับโรงเรียน รวมทั้งสำนักข่าวหลายสำนัก การล้อเลียน เสียดสี ย่ำยีสถาบันพระมหากษัตริย์ เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกโอกาสที่คนเหล่านี้จะทำได้ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแบบฉับพลัน แต่เชื่อได้ว่าขบวนการนี้ได้มีการวางแผนและดำเนินการมาเป็นเวลานาน จุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการครอบงำความคิดคนรุ่นใหม่ที่มีความรู้ เมื่อคนเหล่านี้ได้ไปเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย พวกเขาก็จะไปครอบงำบ่มเพาะความคิดนิสิตนักศึกษา จัดตั้งกลุ่มการเมืองในสถาบันการศึกษา ให้ลงเลือกตั้งเป็นนายกเป็นกรรมการองค์การนิสิตนักศึกษา สภานิสิตนักศึกษา เพื่อเคลื่อนไหวตามแนวทางข้างต้น ช่องทางที่เข้าไปเป็นอาจารย์ที่ง่ายที่สุดคือเป็นอาจารย์พิเศษ เพราะปัจจุบันมหาวิทยาลัยต่างๆมีหลักสูตรพิเศษ และหลักสูตรภาคภาษาอังกฤษที่ต้องใช้อาจารย์พิเศษเป็นจำนวนมาก การเชิญอาจารย์พิเศษ มหาวิทยาลัยหรือแม้กระทั่งระดับคณะส่วนใหญ่ค่อนข้างหละหลวม ไม่ได้มีการคัดเลือกหรือสกรีนอย่างเข้มงวดแต่อย่างใด การเชิญอาจารย์พิเศษจึงเป็นอำนาจของอาจารย์ผู้บริหารหลักสูตร และมักไปเชิญผู้ที่ทำงานอยู่ในสาขาที่ตรงกับหลักสูตร ที่เปิดสอนให้มาสอนแบบทั้งวิชา มองแต่ประสบการณ์การทำงาน ซึ่งอาจารย์พิเศษจำนวนมาก เหมาะที่จะเป็นผู้ที่ได้รับเชิญมาเล่าประสบการณ์เป็นครั้งคราวมากกว่า ที่จะเป็นผู้สอนเต็มวิชา เพราะส่วนใหญ่ขาดทฤษฎี มีแต่ประสบการณ์ ตรงนี้จึงเป็นช่องโหว่ที่จะส่งคนเข้ามาเป็นอาจารย์พิเศษได้ไม่ยาก ยิ่งอาจารย์ผู้บริหารหลักสูตรอยู่ในขบวนการนี้ด้วยยิ่งจะเป็นโอกาสที่จะดำเนินการตามขบวนการนี้ได้อย่างสะดวก เมื่ออาจารย์ครอบงำนิสิตนักศึกษา นิสิตนักศึกษาที่รับการครอบงำเมื่อจบไปเรียนต่อ กลับมาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย กลับมาเป็นครู ก็มาครอบงำนักเรียน นิสิตนักศึกษารุ่นต่อๆมา คนรุ่นต่อๆมาก็จะถูกบ่มเพาะให้มีความคิดแบบเดียวกัน มาถึงวันนี้ต้องยอมรับว่าขบวนการดังกล่าวเกิดประสิทธิผลไม่น้อย เราจึงได้เห็นสื่อที่ใช้โอกาสต่างๆ เปิดช่องให้คนที่มีความคิดดังกล่าว เข้ามาแสดงความคิดเห็นลบหลู่ โจมตีสถาบัน เราจึงได้เห็นม็อบที่ล้อเลียนการกระทำจาบจ้วงเย้ยหยัน พระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์กันอย่างสนุกสนาน เราจึงได้เห็นผู้นำนิสิตนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยต่างๆ ใช้องค์กรที่ตัวเองบริหารอยู่ดำเนินการตามขบวนการ ล่าสุดที่เราเห็นคือ องค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งคงไม่ได้ทำเพื่อความสนุกสนานสะใจเท่านั้น แต่ต้องมีจุดหมายบางอย่างที่ต้องไปให้ถึง นี่น่าจะเป็นสาเหตุที่คณะก้าวหน้าและพรรคก้าวไกลไม่เคยลดละ ล้มเลิก หรือชะลอความพยายามที่จะ หรือชะลอความพยายามที่จะยกเลิกมา หรือชะลอความพยายามที่จะยกเลิกมาตรา112 ส่วนใครคือผู้บงการจริงๆ และให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง เป็นเรื่องที่ยากจะพิสูจน์ได้ แต่ที่เราสงสัยกันว่าสหรัฐอเมริกาไม่ต้องการให้ประเทศเราไปอยู่ข้างจีน จึงพยายามที่จะสนับสนุนให้พรรคการเมืองที่อยู่ข้างสหรัฐอเมริกา ให้ขึ้นมามีอำนาจบริหารประเทศ และอย่างน้อย พยายามลดบทบาทสถาบันพระมหากษัตริย์ลง หรือจะสะดวกยิ่งกว่า คือไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์เสียเลย แรกทีเดียว เมื่อได้ทราบว่ามีคนคิดแบบนี้จำนวนไม่น้อย ก็ยังเห็นว่าน่าจะเป็นความคิดแบบทฤษฎีสมคบคิด หรือ conspiracy theory แต่เมื่อได้เห็นพฤติกรรมของท่านเอกอัครราชทูตอเมริกัน ประจำประเทศไทยหลายท่านในระยะหลังๆ และได้เห็นท่าทีของสหรัฐอเมริกาที่มีต่อจีน ก็ทำให้เรื่องนี้น่าเชื่อมากยิ่งขึ้น และยิ่งเวลาผ่านไปก็ยิ่งมีความเชื่อมากขึ้น จนถึงปัจจุบันรู้สึกว่าความเชื่อใกล้จะ 100% แล้วครับ สำนักข่าว Vihok News รายงาน
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ